มาจากพี่เนะนะคะ ไปที่ อี พี วันนี้ว่ากันด้วยเรื่อง เนะอยากกินสตูไก่
ไก่
หอ
เริ่มจะหอมแล้วยัง
หนูขอเป็นแบบสตูไก่สูตรคลีนนะคะ
ค่ะ ค่ะคีนค่ะคีนมากๆเลยค่ะ
สามเกลอลูกเอ้ยสอนตั้งแต่ออกจากท้อง โอ้ยแม่อะ
<laughs> ฉันจะตำส้มตำ
แม่อรทำมั่วๆ
ก็นัวได้
อี พี วันนี้ว่ากันด้วยเรื่อง เนะอยากกินสตูไก่ การทำยากไหมคะคุณแม่
ไม่ยากเลยลูกไม่ยากเลย
อ่าเดี๋ยวขอดูเครื่องปรุงของคุณออนหน่อยนะคะว่ามีอะไรบ้าง
เครื่องปรุงของแม่สามเกลือทุกคนก็รู้ว่ารากผักชีอ่ากระเทียมรากผักชีนะลูกนะ
กระเทียมรากผักชีตำ
ใช่แต่แม่จะไม่ใส่หมดนะแม่จะลองดูก่อนกลัวหนูเผ็ดนะ
กระเทียมรากผักชีหรือว่าสามเกลอนะคะ
อ่า
เออมัน
มะเขือเทศมันฝรั่งแล้วก็อะไรคะ
อันนี้อะไร
อะไรคะ
เอ๊ะ
ฉันถามเธอเธอพอจะรู้ไหม
ฉันรู้ เธอรู้ไหมเธอพูด
เออฉันรู้
เธอพูดมา
แครอทค่ะแล้วก็อะไรเนี่ยรู้ไหม
ซอสมะเขือเทศ และอันนี้อะคะทุบกระเทียมค่ะ
เออ ทุบกระเทียมทุบกระเทียม
ส่วนอันนี้คือไก่นะคะ คุณแม่
เอาไปนาบกับกระทะมาแล้วเอาแบบให้มันแค่เซ็ตตัวเฉยๆใส่ค่ะใส่น้ำมันแต่ก่อนจะไปนาบกับกระทะก็ต้องหมักหมูเอ๊ะหมักไอ้นี่ก่อนนะคะ
ตอนหน้ากับกระทะใส่น้ำมันไหมคะ อยากทราบ หมักไก่ยังไงบ้างคะ
ใช่ก็ใส่น้ำมันหอยไปหน่อยนึงซีอิ๊วขาวแล้วก็ฝาเขียวเท่านั้นละสามอย่างเองลูก
ค่ะ น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว ฝาเขียวน้ำตาลล่ะคะ
ฝาเขียวค่ะ
ต้องใช้ไหม
ไม่ค่ะน้ำตาลจะใส่นี่ไงตอนที่เวลาเราเติมน้ำไปมันจะมีคนอร์หนึ่งก้อนทุกคนใส่น้ำตาลทรายแม่ใส่น้ำตาลปี๊บไปนิดหนึ่งใช่แล้วคอยชิมเอาแล้วก็เติมซีอุงซีอิ๊วอย่างเงี้ยเติมเอาที่เราชอบเอาอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็แม่ก็ใช้น้ำมันอันนี้นะคะน้ำมันตัวนี้ค่ะ
โอเค ค่ะหนูขอเป็นแบบสตูไก่สูตรคลีนนะคะ
ค่ะ ค่ะคีนค่ะคีนมากๆเลยค่ะ
เหตุมาจากพี่เนะนะคะ ไปที่ออกกำลังกายแล้วเขาก็จะมีขายสตูไก่คลีน แล้วพอเรากินกันปุ๊บเรารู้เลยว่าแม่อรต้องทำได้อร่อยมากแน่แน่
อืม ทุกคนก็ทำได้ถ้าแม่อรทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้แต่แม่อรทำมั่วๆนะคะแม่อรไม่ได้ทำตาม step ที่อาจารย์สอนหรือใครสอนเพราะแม่ไม่เคยเรียนมาแม่ตามใจปากตัวเองค่ะ
นั่นเนาะ
ค่ะแล้วก็ใส่กระเทียมเนี่ยกระเทียมที่เราทุบเขาใส่สามแม่ใส่สี่เห็นไหมเขาใส่สามแม่ใส่สี่แล้วก็แม่ก็เอานี้ลงไปเนี่ยผัดให้หอมเห็นไหม
<laughs> คือลงกระเทียมนิดเดียวยังไม่รอเลยเลยเอาลงมาเล
ไม่ ก็บอกเลยว่าทำอย่างนี้แม่อรถนัดซ้ายนะคะอย่ารำคาญนะคะเนี่ยคั่วหอมเนี่ยทุกอย่างหอมเนี่ย
ยเอาลงมาเล ย ว้า ว
เดี๋ยวมันก็หอมหอมไม่ต้องบอกหรอกแค่ไหนไม่ต้องบอกเลยลูกเดี๋ยวหนูจะหอมเองทุกคนจะหอมเองทำกับข้าวเนี่ยเริ่มแล้วใช่ไหม
หอมแล้วเนี่ย หอ
เริ่มจะหอมเมื่อยางหอมนะนี่แล้วตัวนี้แม่จะใส่แค่ครึ่งเดียวแม่กลัวลูกเผ็ดไงแม่ใส่แค่เนี้ย
ม สามเกลอ
อืม สามเกลอใส่ครึ่งเดียวก่อน แต่ของแม่มันทุกอย่างมันเวอร์อลังการ และทุกคนทำน่ะ บางคนทำเขาจะใส่อ่าใส่อะไรนะใส่เนย แต่แม่ออนไม่ใส่เนยหรอก เออ ก็ใส่อันนี้แหละบางคนคั่วเนยใช่ไหมแม่ไม่คั่วหรอกเนยแม่ก็เออทำอย่างนี้แหละเนี่ย
ไม่เอาอ้วน
เริ่มหอมหรือยังคะลูก
หอมสุดๆไปเลยบอกให้
เริ่มหอมแล้วใช่ไหมพอเริ่มหอมเธอก็เอาอันนี้ลงไปผัดเลยนี่ไง
โอ้โห
มะเขือเทศทีหลังนะลูกนะเนี่ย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 เอาลงไปผัดรวมกับเครื่องนี้แล้วหอมขึ้นมาเจียเกลือเราจะเอาเกลือสีชมพูก็ได้แม่ออนถนัดเกลืออันนี้เนี่ยเกลือเท่านี้เท่านี้ลูกใส่เข้าไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเห็นไหม เนี่ย
หอมอ่ะ
ผัดและสลดและทุกอย่าง
สลดเลยเหรอผัดให้มันสลดใช่ป่ะแม่
เออสลดสลาย
เออผัดให้มันสลด
มันก็คงไม่สลบหรอกมันต้องเติมน้ำสิคะเติมน้ำอีกประมาณหนึ่งลิตรนะมาดูมาดูใกล้ๆเออดูนะคะ
ดูอยู่ค่ะ
การเติมน้ำหนึ่งลิตรของแม่เนี่ย
กะเอาด้วยนะคะ
ที่แม่ใส่เยอะเท่านี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวต้องเคี่ยวไก่อีกไก่อะไรของหนูนะ
น้องไก่ ออร์แกนิก
เออน่องไก่ของหนูเนี่ย
คุณออนเป็นคนทำอะไรที่ทำเยอะมากเลยเนาะ
ทำเยอะเพราะว่าตัวแม่เองเนี่ยจะเอาทำใส่บาตรด้วยสิคะทำทานก็ต้องใส่บาตรด้วยให้ตากับยายใส่
แล้วขนอยังไม่ต้องใส่เลยค่ะ
ใส่สิเดี๋ยวจะใส่เลยค่ะ
จริงเหรอไม่ต้องรอเดือดอะไรเลยเหรอแม่
เดี๋ยวจะใส่เลยค่ะคุณลูกอ่ะดูนะเอานะเดี๋ยวแม่คว่ำดีกว่าจะได้ดูงามหน่อยอืม
จบ
จบเสร็จอะไรไหมนี่มะเขือเทศทีหลังนะลูกนะ
จ้ะ
มะเขือเทศให้มันเดือดก่อนเดือดสักพักหนึ่งก้อนลงไปเลยเนี่ยลงไปเท่านั้นแหละน้ำตาลทีหลังอันพวกนี้ทีหลังหมดเลยนะถ้าเราใส่น้ำตาลเข้า
ค่ะ อันนี้อะไรอ่ะน้ำตาล
น้ำตาลปี๊บทุกคนใส่น้ำตาลทรายแต่แม่ออนชอบทำกับข้าวน้ำตาลปี๊บมันจะได้แบบนัวน้ำตาลทรายมันจะหวานแหลมอันนี้มันจะหวานนัว
มันจะหวานยังไงนะ
หวานนัว
หวานแหลมหวานนัว
หวานนัวนัวนัว
นัวนัวนัว
เออใช่แล้วก็เราต้องมาตวงอันนี้อีกนะคะมะเขือเทศไปเอาขามาตั้งนี่เอ้ยแล้วนี่หอมก็บังหน้าแม่ หอมลูกใหญ่ดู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 หอมใหญ่ขนาดบังหน้าแม่ดูสิทำไมหนูทำอย่างนั้นผมแม่สวยนะวันเนี้ยแม่ครัวสวย เสร็จใช่ไหมคะแต่ให้แม่ปรุงอันนี้เลยมันจะได้จบกันเนี่ยนี่นะมาเอาช้อน
อะไร บ้าใส่เลยเหรอ
ไม่ไม่ยังไงก็ต้องใส่อยู่แล้ว
ใน YouTube เขาทำยังไงกันนะ
มานี่ซอยถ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 อยใน YouTube ทำยังไง
นี่
นี่กำลังเดือดแต่แม่ออนจะให้มันเข้าเนื้อหนึ่งช้อนสองช้อนสามช้อนก่อนนะคะจริงๆเข้าใส่สี่ช้อนหรือแม่จะใส่เลย
เออ หนึ่งช้อนสองช้อนสามช้อน สี่เลย
สี่เลยก็ใส่หมดเลยเอาน้ำนี่แหละใส่เข้าไปโรซ่าค่ะโรซ่าวันนี้นะคะหอมขึ้นไหมยังคะหอมสุดๆหรือยังคะ
สุด อื
หอมไหมยังคะ
ม ก็
เออก็
ก็ยังนะ
มะเขือเทศอันนี้มันจะออกหวานนิดนึงแม่ก็เลยแบ่งใส่อ่าแบ่งเอาน้ำตาลแค่นี้นะอ่าแค่นี้อ้าวโอเคเสร็จแล้วก็อันนี้ก็เคี่ยวลงไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมันเละปะ
ก็เขาจะเคี่ยวจนไอ้พวกนี้เละมองไม่เห็นอยู่แล้วต้องเละอยู่แล้วสตูมันเป็นเช่นนั้นนะคะลูก
โอเคค่ะถ้าเธอว่างานเราก็ว่างาน
ทำมั่วๆค่ะทำมั่วๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงอะไรไหมรู้ไหมว่าปรุงอะไร
ทำไมเธอเก็บบางส่วนไว้อะ
บางส่วนจะใส่ส้มตำ
โอ๊ยแม่อะ
ฉันจะตำส้มตำ
ฉันก็อยากกินส้มตำเธอ
เออฉันจะใส่ส้มตำของอีฉันนะดิคะ
ฉันก็งงว่าเธอทำอะไรวะเธอแอบ
เออเดี๋ยวก็มาชิมก่อนแล้วก็เติมซีอิ๊วอย่างเดียว
ฉันก็งง
อร่อยเหาะไปเลย
ฉันก็งงว่าเธอเหลือไว้ทำไม
เหลือใส่ส้มตำค่ะนี่สองอย่างนี้ใส่ส้มตำของอีฉันนะฮะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ดูนะคะ
เอาละค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูใหม่นะคะตอนนี้เราจะต้องรอมันสตูอุ่นไปกี่นาทีแม่
ก็
ชั่วโมง
ให้น้ำมันลดลงอีกสักประมาณครึ่งหนึ่งแม่จะไม่เอาน้ำเยอะแล้วเราก็มาชิมดูและเราจะใส่ซีอิ๊วขาวใส่
และ
ฝาฝานั่นอีกสักประมาณอย่างละช้อนดูก่อนค่ะ
อ่ะโอเคโอเค นี่เอามาจากไหนสูตรสูตรเชฟป้อมหรือเชฟไหน
ก็ทั้งเชฟป้อมและก็ทั้ง ดีกว่ากินดิน <laughs> แม่ก็ไม่รู้เขาดีกว่ากินดินน่ะอะไรอ่ะใครชื่ออะไรอ่ะ
ดูชอบชื่ออะไร
ช่องช่องดีกว่ากินดินน่ะเขา
หนูชอบนี่อาหารที่หนูกินแม่เรียนรู้มาจากรายการดีกว่ากินดินเหรอ
ช่องดีกว่ากินดินเขาพูดอย่างนี้นะแต่เขาสอนดีมากแล้วแม่ทำตามเป็นบางอย่างมันก็อร่อยจริงๆเอออันนี้ยอมรับเขานะเออ
ก็ดีกว่ากินดินจริงๆ
ช่วยติดตามช่องดีกว่ากินดินด้วยนะคะ
เอ็น เอฟ ซี
ลูกกินสตูแม่กินส้มตำ
หนูก็อยากกินส้มตำของแม่ด้วยได้ปะ
ได้สิทำไมจะไม่ได้ล่ะใครไม่ให้กินนะ
ในระหว่างที่รอสตูคุณออนก็กินกล้วยไข่เนี่ยชอบกินกล้วยไข่มากสามารถกินได้ทั้งหวี
เดี๋ยวต้อง ค่ะ กล้วยหอมก็มี
อุ้ยดูสิทำให้คุณคุณแพรเลีย ให้คุณแพรเลียเอง ถ้าจับให้คุณแพรจะไม่เลียตัดให้แต่คุณแพรเลียเฉพาะที่โผล่มาแล้วไปเลยแต่ถ้าเป็นคุณปังนะ
อ๋อ
ดึงออกไปจับดูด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 หมด
ไม่เหลือ อาหารฝรั่งนะจริงๆ
สามเกลอนี่มีอะไรบ้างหรอ
สามเกลอลูกเอ้ยสอนตั้งแต่ออกจากท้อง
สามเกลอมีพริกไทย
อืม
กระเทียม
อืม
รากผักชีแต่เราอย่าใส่เยอะอย่าใส่พริกไทยเยอะถ้าเรากินไม่เผ็ดบางคนไม่ชอบพริกไทยก็ใส่น้อยๆก็กะเอาถ้าทำหม้ออย่างเงี้ยแม่ก็ใส่รากผักชีสามสามต้นนี้อ้วนๆนะสามต้นใหญ่นะแล้วก็กระเทียมสี่กีบห้ากีบแล้วแต่ที่เราชอบแต่พริกไทยแม่ไม่เอาเยอะแม่เอาน้อยๆแค่ให้มันหอมๆไหมล่ะหอมมากเลยนะเนี่ยเห็นไหมสามเกลือแต่ถ้าหนูไปอยู่บ้านหนูนะหนูตำเอาไว้นะลูกนะอืมหอมเห็นไหมดมดิหอมอืมใส่พริกไทยตามมือ
สามเกลอ ได้ดู หอม
ใช่แล้วก็ถ้าหนูอยู่บ้านหนูเดือดได้ยังอ่ะเออเริ่มแล้วให้มัน
ว้า ว
ให้มันยุบลงไปมันยุบลงไป
ดูดี
เออมันยุบลงไปกลิ่นหอมไหมหอมมาก
แม่
ชาดา
ชนะนี่มือหัวใจ
ชาดา
ชนะ
แต่เด้
ว้า
เดี๋ยวน้ำมันจะลดลงอีกนะคะเอ่อยังไม่ได้ชิมนะคะเนี่ยแล้วก็น้องเนเขาไม่กินแป้งค่ะจริงๆต้องใส่แป้งมันลงไปสักสองช้อนแล้วก็ละลายน้ำแล้วก็เทให้มันเหนียวสตูมันก็ต้องเหนียวแต่น้องเนะไม่ชอบก็เลยไม่ใส่
ว ใส่นิดๆไหมล่ะ
ค่ะไม่ใส่ไม่ใส่ลูกเดี๋ยวมันลดลงไปมันก็จะเป็นน้ำอย่างเงี้ยนะน้ำอย่างเงี้ยแต่มันไม่เหนียวเท่านั้นเอง
เออน้ำใสๆมันจะได้ดูเป็นสตูคลีน
ใช่ สตูคลีนจริงๆต้องให้น้ำมันลดลงมากๆเลยนะคะแต่ทีนี้เราจะชิมดูว่าเราจะเติมอะไรต่ออะไรลงไปน้องเน้มาชิมมาเดี๋ยวแม่จะชิม
ตื่นตา
ตื่นตาตื่นใจยังไม่ได้ปรุงอย่าคนลูกไม่ต้องคนเออแม่ไม่คนเลย
ห้ามคนเหรอคะ My God อร่อยมาก
อือหือ
อือหือ
เดี๋ยวแม่ขอเติมเกลือนะมันจะได้นัวขึ้นเนาะ
ใช่ เติมเกลือแล้วนัว
เติมเกลือกับซีอิ๊วขาวไปหน่อยเอ้ยกับไอ้ฝาฝา
หรือว่าแค่เกลือเฉยๆปะ
อ่ะจริงๆแล้วมันต้องเติมอันนี้ค่ะน้ำมันหอยก็ไม่ต้องแล้วนะคะนี
หนูว่าถ้าเก่ลือจะอร่อย
เกลือด้วยไงลูกสองอย่างจ้ะเกลือด้วยหนึ่งช้อนนะคะเอาเกลือมาเกลือนี่ใส่มือแม่ไม่เอาเอาเอากว้างทำอะไรอย่ายึกยึกยักยักพอพอพอค่ะโอ้ยเยอะอ่ะอ่ะโอเคโอเคใส่ใส่เข้าไปปิดฝาอีกทีนึง
โอเค แล้วก็ปิดฝาเลยใช่ไหมไม่ต้องคนค่ะ
ก็เนี่ยแค่นี้ก็พอแม่กลัวมันเละแม่กลัวไก่หนูจะเละน่องไก่รู้สึกสามน่องมันหายไปไหนน่องอ๋อมันจมอยู่
ด้านนี้เก็บเอาไว้เลยนะ
เก็บเอาไว้ให้ลูกนั่นแหละเพราะแม่ไม่กินแม่ไม่กินสตูอยู่แล้วกินน้อยมากเออนั่นแหละแล้วเดี๋ยว
และก็รอต่อไป
แล้วก็เดี๋ยวก็มาชิมจริงๆแล้วเขาใส่ไอ้ซีอิ๊วเปิดซิเปิดซิอโนไทยเปิด
อย่าเยอะมากนะ
มันจะได้หอมมันจะได้หอมไงลูก
เดี๋ยวเค็ม
เนี่ยโอ้ยเค็มมันก็มีที่ทำนะเออโอเคค่ะรสชาติโอเคเบตงแล้วใช่ไหมอืม
รอฉันรอ
ปิดฝายังไม่สนิทเลยอโนไทยแป๊บ
รอต่อไปค่ะ
แป๊บจะได้รับประทานแล้วเดี๋ยวแม่ก็จะทำผัดไอ้นี่ด้วย
จะผัดอะไรต่อคะ
เห็นไหมคะเนี่ยผักกูดเคยกินกันไหมเด็กๆนี่ผักกูดผักกูดแบบว่า
อุ้ยหนูชอบขอดูหน่อย ว้า
เขาเรียกเดี๋ยวต้องล้างก่อนนะลูกนะผักกูดเอ่อผักกูดแบบธรรมชาตินะเขาออร์แกนิกใช่ไหมเขาเรียกว่าออร์แกนิกใช่ไหมเนี่ย
สดสด มาค่ะทนรอไม่ไหวแล้วดิฉันอยากกินก่อนอ้าดูดีมาก
ตักได้เลยลูกตักได้เลย
มันยุบแล้
อย่ามาแม่ตักหนูจะเอาไอ้เป็นน่องใช่ไหม
ว โอ้ลูกขอ
มันยุบแล้วแต่นี่ไง
อุ้ยดูดิอ่ะพอแล้วค่ะอุ้ยดูด
เอาพอแล้วไปไปิกิน
อ่ะแม่
เนี่ยเราไม่ได้ใส่แป้งนะคะลูกเนี่ยเดี๋ยวแม่จะใส่หม้อไว้ให้หนู
อุ้ยสุดยอด
จ้ะแล้วยิ่งเคี่ยวลงไปรสมันก็จะจัดขึ้นจัดขึ้น
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวแม่ตำส้มตำผลไม้ให้
มากินกันทุกคนมาค่ะเนะเป็นคนติดข้าวมากเราก็เข้ากล้องนะคะอันนี้คือคลีนมากอันนี้สำหรับเนะคือคลีนนะเรารู้สึกว่าอาหารที่ทำเองอ่ะเราก็ได้เลือกได้ว่าไก่มันเป็นไก่มาจากไหนส่วนใหญ่เนะก็จะชอบเลือกที่แบบเป็นไก่ออร์แกนิกเนาะเพราะว่าตั้งแต่ศึกษาเรื่องแบบฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยฟาร์มคุณภาพอ่ะมันแบบมีอยู่น้อยแล้วถ้าเกิดตัวสัตว์ไม่สบายมันก็เหมือนเรากินอะไรต่างๆเข้าไปอื แม่อร่อยอ่ะ
อร่อยใช่ไหม
มาก
กินกับข้าวพอดีอ่ะ
perfect แล้วผักนิ่มแล้ว
อืม
มันให้ mood เหมือนซุปไก่เหมือนกันนะแม่เนาะ
ใช่
แม่ออมบอกว่า
คนอื่นเขาจะใส่แป้งมา
ใส่แป้งเข้าไปก็ได้มันก็จะออกมันมันๆเนาะ
ไม่ มันไม่ใช่ออกมันๆลูกมันจะเหนียวเหนียวจะออกมามันทำไมล่ะแป้งมันธรรมดาจืดๆแต่มันจะทำให้น้ำข้นขึ้น
อร่อยมากเลย ว้ายแม่ออนทำมานี่มาเพิ่มให้ฉันตำผลไม้ มันโฟกัสปะเนี่ย <laughs> กินไปเลยนะคะขณะนี้เวลาหกโมงครึ่งกินให้แน่นอิ่มเต็มท้องจะได้ไม่หิวเพราะวันนี้เป็นคนหิวกลางคืนมาก ขอบคุณที่ติดตามแม่อรทำมั่วๆก็นัวได้นะคะไว้เจอกัน อี พี หน้าค่ะ อยากให้แม่ออนทำเมนูอะไรก็บอก
บายบาย
หืม หืมน้ำจิ้มแม่ทำเหรอ
เขาเขา ทำสิคะแล้วจะไปให้ใคร
อร่อยมาก
เออ
อืม น้องสองมาแล้วค่ะ
น้องสองมาแล้วค่ะเพราะความอยากไงอยากกินต้องได้กินสิคะลูก
เหลือให้ยิบด้วยนะพรุ่งนี้ยิบมา
เหลือน่องคลีนอยู่หนึ่งน่องแล้วก็อกไก่คลีนของแม่
ได้ยิบเป็นคนบอกเองว่าแม่น่าจะทำเมนูนี้ได้
เดี๋ยวนี้ทำอะไรก็อร่อยนะเปิด YouTube จนอร่อยเลย
ดีกว่ากินดินชอบมากชื่อ
ช่องดีกว่ากินดินอย่างเงี้ย
ชื่อมันกวนเหรอ
ของแม่ก็กวนนะ ถ้ามั่วๆก็นัวได้ค่ะไม่ตามใครค่ะเห็นไหม